ทานให้แก่ใครได้บุญมาก เราไปทำบุญก็เหมือนไปปลูกข้าว เครื่องไทยทานก็เหมือนเมล็ดพันธุ์บุญ พระสงฆ์ก็คือเนื้อนาบุญ เป็นที่ที่จะเอาเมล็ดพันธุ์บุญแห่งการตรัสรู้ลงไปหว่าน หากเมล็ดพันธุ์ที่จะนำไปหว่านนั้น เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ไม่ดี กล่าวคือ เอาเลือดเนื้อชีวิตสัตว์มาปรุงอาหารถวาย ผืนนานั้นเล่าก็เป็นดินเสีย แถมยังรกร้าง ถูกปกคลุมด้วยวัชพืช เท่ากับทำไปก็ไร้คุณค่า ดังที่พุทธองค์ตรัสไว้ว่า เปรียบเหมือนชาวนาหว่านเมล็ดพันธุ์ที่หักที่เสียลงไปในนาไร่อันเลว พืชเหล่านั้นก็จะพึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ก็หาไม่ ชาวนาจะพึงได้รับผลอันไพบูลย์ก็หาไม่ เมื่อนาบุญของพุทธศาสนิกชนนั้นก็คือพระสงฆ์ เนื้อนาบุญหากถูกครอบงำด้วยกิเลสแล้ว กายวาจาใจก็จะมัวหมอง ใจมัวหมองเสียแล้ว ปัญญาก็จะอับเฉามืดบอด เมื่อปัญญาอับเฉามืดบอดเสียแล้ว ก็จะไม่รู้จักแยกแยะ เมื่อแยกแยะไม่ออกก็ไม่รู้ว่าสิ่งไหนคือบาป สิ่งไหนคือบุญ สิ่งไหนเป็นคุณหรือสิ่งไหนเป็นโทษ การที่สอนธรรมะบอกชาวบ้าน ห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนั้น หากจะเพิ่มเติมให้ตรงตามหลักสัจธรรม ว่าควรหยุดเสพชีวิตสัตว์กัน จริงๆดูบ้างทำไมจะทำไม่ได้ ทุกคำพูดล้วนเป็นบ่อเกิดแห่งบุญกุศล เป็นการเจริญมหากรุณาเมตตาบารมี ทั้งสิ้น ที่แก้ตัวว่าชาวบ้านจะลำบาก ขอค้านว่าไม่จริง กว่าจะอดบริโภคมากกว่า ไม่ยอมเทศความจริงกันต่างหาก เพราะยังติดอยู่ในกิเลสเช่นนี้ ก็ไม่อาจเป็นเนื้อนาบุญที่ดีตามความหมายของพระพุทธองค์ได้ สำหรับผู้ทรงศีลที่เว้นจากการปาณาติบาตแล้ว กล่าวคือ เป็นผู้ไม่เบียดเบียนสัตว์ อีกทั้งไม่ฆ่าและไม่บริโภคเนื้อสัตว์เป็นอาหาร มีความกรุณาแก่สัตว์ทั้งปวง จึงกล่าวได้ว่าบริสุทธิ์แล้วทั้งกายวาจาใจ สมเป็นทักขิเณยบุคคล หากได้ทำบุญกับบุคคลเช่นนี้ ย่อมอุดมด้วยผลบุญอันไพบูลย์ ดังพุทธวจนะที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า บุญแห่งทานที่บุคคลถวายในท่านผู้ปราศจากตัณหาราคะ ความโกรธ ความโลภ ความอิจฉา ทานนั้นย่อมมีผลมาก